สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะ หลังจากที่ไม่ได้อัพลงมาเกือบอาทิตย์นะคะ ห่างหายไปนานเลย เนื่องด้วยที่ว่ามีการออกรถเกือบแทบแทบทุกวันเลยนะคะ ทำแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวนะ วันนี้ปันจะพาทุกคนนะคะมารีวิวคันนี้เลยนะคะ ISUZU FRR นะคะ สองร้อยสิบ แรงนะคะ รถปี หกสอง นะ คันนี้ เราจะพาทุกคนไปชมรอบๆก่อนนะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลนะคะ แต่แปมพาดูก่อน
ยอดคันนี้
อันนี้คือพื้นด้านล่างนะคะ ดูความกริบของมัน คือแบบเหมือนแทบไม่ได้ใช้เลยนะ เหมือนแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ พื้นด้านล่างนะคะ นี่คือเอามาแค่ล้างทำความสะอาดเล็ก ทำความสะอาดเล็กน้อยเท่านั้นเองนะ
สวยอ่ะคันนี้
อันนี้คือสภาพยาง
มาจุ๊บหอยดูเลยเอ้า
สภาพยางนะคะ
ล้าง
ยางนะ ยางคู่หน้านะ
เต็มยางเต็มยางเดิมอ่ะ
นี่ อันนี้คือสภาพเครื่องนะคะ แบบแห้งมากเลย สวยกิ๊บนะคะคันนี้ ดูจากเขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นตรงเนี้ย
กันอ่ากันความร้อนจำนวนกันความร้อน
อ่า
นะ
ดูจากแผ่นฉนวนกันความร้อนได้เลยนะ
นี่ยางเดิมนะเนี่ยยางเดิมติดรถหกพันโลยางติดรถนะ
ค่ะ
น็อตล้อไม่ขยับสีทอง มาร์กยังอยู่นะ นี่ดู ความดำโอ้โห นี่ล้างอย่างเดียวนะ
ล้างทำความสะอาดนิดเดียวเอง คันนี้ อันนี้คือสภาพยางคู่ด้านหลัง
ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวดูล้อ ไม่มีการถอดล้อนะน็อตล้อยังสีทองอยู่เลย
เดิมๆเลยนะคะ
ใช่เนี่ย กระบะหกล้อนะครับสาม หกล้อของสามมิตรนะ
กระบะหกล้อของสามมิตรนะคะ เดี๋ยวแปมพาไปดูพื้นด้านใน
ดูพื้น
นี่เลย
พื้นยังขาวจั๊วะเลย
แทบไม่ได้บรรทุกอะไรเลยนะ
ขาวจั๊วะเลยขาวจั๊วะเลยนะ ขาวจั๊วะเลยตัวนี้ มีมีเหล็กตะแกรงด้วย
มีตะแกรงเหล็กให้ด้วยนะคะคันนี้
ตรงนี้ตะแกรง
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
ที่เสริมมานิดหน่อยก็เป็นเป็นเนี้ยถังน้ำถังน้ำ
เขาเรียกว่า
ถังน้ำ
อันนี้เขาเสริมมาใช่ไหม
ใช่น่าจะพวกวิ่งเอ่อน้ำพวกขี้ยางนะ ขี้ยาง ดูฝาท้ายเลย สวยมากเลย ถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วจะมีสองร้อยสิบเหมือนกันกระบะสามมิตรนี่แหละ
อ่ะ
แต่ว่าเลขไมล์คันนี้ไอ้คันนั้นน้อยกว่า
น้อยกว่าเนาะ
หลักพันโลคันนั้นพันพันกว่าโลนะ พันกว่าโลแต่รอบนี้ มาเก้าพันเอ้ยหกพันเก้าหกพันเก้าร้อยกิโล
หกพันเก้า
สวยเหมือนกันตรงนี้ เดิมๆมาดู มาดูด้านหลังหัวเนี่ยมาดูด้านหลังหัวเนี่ย
อ่ะ
นี่ นี่ สวยไร้ที่ติ บอกได้เลยคันนี้น้องๆป้ายแดงนะมีแค่
น้องป้ายแดง
ตรงนี้ตำหนิตรงนี้เอง
มีแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะทำได้นะ
แต่กันชน นิดเดียวที่เหลือ สมบูรณ์นะ
เดี๋ยวขอดูภายในหน่อยได้ไหมคะ คันนี้นะคะเป็นรถปีหกสองเลขไมล์หกพันเก้านะคะราคาที่ตั้งไว้นะราคาอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะสองแสนห้าหมื่นบาทนะคะใช้เงินดาวอยู่แค่แสนห้าเท่านั้นนะคะใช้เงินสองแสนพร้อมประกัน แต่พิเศษอยู่ตรงที่ว่า คันนี้ดอกเบี้ยดอกเบี้ยปกติก็ ประมาณหกนะแต่คันนี้ก็คือ ให้ ห้าบาทนะคะ อ่านี่เลขไมล์นะคะเห็นกันไหมเลขไมล์ หกพันเก้านะคะสี่ร้อยสี่สิบสามหกพันเก้าสี่สิบสามกิโล
หกพันเก้า นะ ลูกค้าวิ่งไปก็คงเจ็ดร้อยเจ็ดเจ็ดพันกว่าแล้ว <laughs> ขับจากชิคชัมไป
อืม
รุ่นนี้นะ
อันนี้คือสภาพภายในนะคะ
อันนี้ปีหกสองใช่ไหม
ปีหกสองค่ะ
ก็แปลว่ารับประกันยังไม่ขาดนะรับประกันยังไม่ขาด
อ่า
รับประกันรุ่นนี้มันห้าปีนะ
ชึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามีรับดูเลขรับประกัน จะได้บอกเลย เอ่อ ไม่แท้นะมาดูก่อน ไปดูก่อน
คันนี้นะคะส่งงวดสี่ปีนะคะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ คันนี้นะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถเอ่อ เอฟ อาร์ อาร์ นะคะสองร้อยสิบแรงสามารถแวะมาชมรถได้นะคะที่เช็คแชมป์สาขา ระยองนะคะ นี่ดูด้านหน้าของมัน สวยงามมากเลยนะคันนี้ สำหรับนะคะลูกค้าที่กำลังหารถในช่วงนี้นะคะสามารถแวะมาชมรถได้เลยนะคะที่เช็คแชมป์นะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะก็คือรถทุกคันในร้านเช็คแชมป์นะคะ เช็คแชมป์ทั้งสาขาระยองนะคะ
มาดูนี่ ใช้ล่าสุด
นี่ค่ะ
ระยะทาง ห้าพันห้าร้อยสิบห้า กิโล หนึ่งหมื่นกิโลแรกนะ
อ่า
นี่ เพิ่งไปนั้นไปนะ ต่อไปก็สองหมื่นยังไม่ใช้นะ สองหมื่นสามหมื่นยังไม่ใช้นะ อันนี้เป็นเอ่อ
ใบรับประกัน
สมุดแคมเปญนะใช่
แคมเปญโอเค
มีมีมีครบเลยคันนี้
ไม่ครบนะคะคันนี้ สำหรับนะคะลูกค้าที่กำลังหารถในช่วงนี้ไปวิ่งงานหัวลากงานดั้มดินงานดั้มเกษตรนะคะสามารถแวะมารับมาชมรถได้นะคะที่เช็คแชมป์สาขาระยองเนาะช่วงนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาระยองเอ่อนครปฐมนะคะโคราชหรือว่าบ้านบึงนะคะก็ มีโปรนี้นะคะโปรโมชั่นนี้ก็คือ รถทุกคันในลานนะคะ ดอกเบี้ยห้าบาทนะ สามารถ แวะมาชมได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยแค่ห้าบาทเท่านั้นเองนะ หนึ่งปีหนึ่งปีนะคะ มีหนึ่งครั้ง อันนี้ก็คือเกือบจะสิ้นปีแล้ว ก็เลย ไหนๆก็ไหนๆนะคะ จัดโปรไปเลยดีกว่า ดอกเบี้ยห้าบาทนะคะ ทั้งลานเลย ลูกค้าหารถหัวลากอยู่สามารถแวะมาชมได้นะคะ นี่คันนี้ก็ยังอยู่นะคะ รถเคนนะห้าตันห้าปอกนะคะ ดอกเบี้ยห้าบาทเช่นกันนะคะ คันนี้ก็ดอกเบี้ยห้าบาท รถทั้งลานนะคะ ดอกเบี้ยห้าบาทนะคะ สามารถแวะมาชมรถได้นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ ที่เบอร์แปมและเบอร์พี่ทิพย์เนาะ เบอร์แปมเบอร์ศูนย์หกสามนะคะ เก้าสองเก้า หนึ่งหนึ่งสี่หกนะคะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์นะคะ เบอร์ศูนย์เก้าสี่ หกสองเก้า หนึ่งสี่เก้าสี่นะคะ เดี๋ยวแปมจะให้พี่ปอนะ ทิ้งเบอร์ของแต่ละสาขาไว้ให้นะคะ ด้านล่างได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ นี่เลย ให้ชมรถนะคะ ก่อนจบคลิปกัน แวะมาชมได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้แปมด้วยนะ กดกระดิ่งให้แปมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ